โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ KingCraftSMP นะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์การเอาชีวิตรอดทั่วไปแล้วก็จะมีระบบในการระบบประมูลของด้วย อย่างเช่นพวก mending อะไรพวกนี้ที่มันหายากจะมีการประมูลด้วย แล้วก็กฎกติกาเซิร์ฟเวอร์7มาเลยเพื่อน อ้าวดำดินไปแล้ว เออ
เอาดีแล้ว
<laughs> อ่านกฎเพื่อน
ไม่เป็นไรทุกคนมองอยู่
เกียรหาย
อ่านกฎเพื่อน
กี้แม่ลืม
อ่านกฎอ่านกฎถึงตาเจ้าแล้ว
อ่านกฎแล้ว sorry พอดีไม่อกี้ โอเค กฎของเราจะประกอบไปด้วย คอนาตะ
ฮะกล่าวคอ
กฎ9ข้อโอเค
เจ้าก็
กฎการเล่นข้อที่1คือจะเป็นแบบหลักๆห้ามใช้เอ็กซเรย์แล้วก็ free cam แต่ free cam อ่ะ จะสามารถใช้ได้ตอนที่สามารถสร้างบ้านนะครับ ข้อที่2ห้ามขโมยและห้ามฆ่าสัตว์ในฟาร์มคนอื่นซึ่ง ฟาร์มนั้นขอความร่วมมือแปะป้ายหรือแสดงความเป็นเจ้าของให้ชัดเจนนะครับไม่งั้น ช่วยอะไรด้วยไม่ได้จริงๆ ข้อที่ 3ก็ตัดไม้ขอความร่วมมือในการตัดให้หมดต้นอย่าให้เหลือตอไว้นะ
ครับ
อันนี้จำเป็นสุดๆข้อที่4สร้างบ้านห่างกันสัก100 บล็อก
ขอแป๊บนึงนะ
ครับ
รอยบอก
อ๋ออันนี้ผมพูดได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรอะไร
สร้างบ้านห่างประมาณ100บล็อกและห้ามสร้างในอาณาเขตของคนอื่นก่อนได้รับอนุญาตเสมอ ข้อที่5ห้ามทำฟาร์ม NPC แล้วก็ห้ามอยู่ใกล้บ้าน NPC เพราะถือว่า NPC เป็นผู้เล่น1คน เหมือนกันในข้อกฎข้อที่4นะ ข้อที่6ห้ามให้ชาวบ้านมีลูกกันคืออย่าไปเผลอไปโยนขนมปังให้เขาแล้วกันนะ ข้อที่7แบนพ่อค้าบรรณรักษ์คือ ไออะไรนะที่เขาชอบรีโต๊ะหาหนังสือ mending กันอันนั้นห้ามนะครับ เพราะว่าอันนี้จะให้ใช้โต๊ะ enchant แล้วก็ตกปลากันเป็นหลักมากกว่า ข้อที่8ห้าม speedrun หรือไปตีมังกรคนเดียว แป๊บนึงนะ อ๋อแล้วก็เวลาเจอประตูห้ามวาง Eye of Ender ไว้ด้วยนะครับอันนี้ขอความร่วมมือ ข้อที่9ห้ามสร้างฟาร์มอัตโนมัติทั้งนี้เซิร์ฟขอการแบนไว้ เพื่อกันหน่วงนะแต่ยังสามารถใช้ฟาร์มโกง spawn monster ได้ปกติ กฎ ยังสามารถเพิ่มได้ถ้าหากเจอปัญหาทุกเมื่อ ถ้าหากทำผิดกฎครั้งแรกจะได้รับใบเหลืองแต่ถ้าทำผิดกฎครั้งที่2จะได้รับใบแดง โทษคือจะถูกปลด whitelist และต้องรอเป็นเล่นซีซั่นหน้านะครับ โอเคครับ
โอเคเออตีด้วยเหรอ <coughs> โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วผมขอเปิดเซิร์ฟเลยนะครับผมโอมจะพูลุย
เย้
เย้โอ้ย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 
เอ้ ย เอ้ย
โอ้โห
เอ้ย
เยอะมาก
เย้
เย้ เปิดแล้วตื่นเต้น
สุดยอด
ลองตีมังกรเลยไหมโอ้โหยังฮะ
โอ้ย
ถึงเวลา
ไวเกิน
ไปทุกคนสามารถ
ของไม่มีเลย
ได้เวลา redstone กลับบ้าน
เดี๋ยวเราขอรวมตัวนี่ก่อนขอรวมตัวถ่ายรูปกัน
มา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 
ถ่ายรูปก่อนแล้วกำลังจะ redstone กลับบ้าน
นั่งนั่งนั่ง ได้ได้
สองรูปสองรูปด้วยสองรูปด้วย
เห็นกุ้งเห็นกุ้งเห็นกุ้งมาอยู่เนี่ย
อย่าตีอย่าตี
โอเค แคปภาพแล้วโอเคทุกคนแยกย้ายได้ เจอกันครับผม
เย
เจอกัน
้
เย้
ขอบคุณค่ะสนุก
ตีมังกร
ครับ
มากเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
งานอลังการมากเลยค่ะคุณต้า ทำดีมากเลยค่ะ
ไอ้ต้ารื้อระบบงานได้ป่ะ
ครับ อ่าเจ็ด
ปูอลังการมากค่ะ
โอ้ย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 
เอ้ยเยอะเยอะ
ก็เต็มใจ
โอ้ยจะไม่จบอีกเหรอ
อะไร
อ๋อ
ไอโก้มารื้อระบบงานก่อนโก้อย่าเพิ่งโหยโหย
อะไรนะโอ้โหไม่อยากอะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยรื้อแล้วเดี๋ยวค่อยรื้อค่อยรื้อค่อยรื้อเราไปหาที่สร้างบ้านก่อน
นั่นนั่นนั่นเลื่อนไหน
ไม่ไปผม
โอเคเลย
รื้อระบบสายไฟ
ไม่ตบมือโอ้โหมีซาวด้วย
นี่เป็นระบบสายไฟไป
แก่ตบมือด้วย
โอเคนะจ๊ะครับบ๊ายบาย
โคตรเท่